โอเค สวัสดีครับผม mrToufu มาสเตอร์นะผม SD Gundam Battle Alliance ใน part ที่ ยี่สิบสาม นะผมนะก็ต่อเนื่องกันเลยนะผมนะเป็นเนื้อเรื่องของเจ้าภาค Seed Destiny นะครับผมมาดูดีกว่าครับผมนะคลิปจะได้ไม่ยาวนะผม ถ้าตรงไหนผมอ่านไม่ทันหรืออ่านผิดก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะเพราะว่าพักหลังๆมานี้รู้สึกว่าเกมจะมีบทสนทนาที่เยอะแล้วก็ฉากต่อสู้ที่เยอะพอสมควรเลยนะผมเนาะไปดูดีกว่าครับผม ผมมันก็ต้องเลือกโฟกัสระหว่างเนื้อเรื่องกับฉาก gameplay นะผมนะ ก็ต้องชั่งใจเอาละกันนะผม
怖いもの
ต้องกำจัด
なくす。
สิ่งที่น่ากลัวทิ้ง
あれがデストロイガンダム。
นั่นน่ะหรอเดสทรอยกันดั้ม
それに
นั่นมัน
袖付きも。
กลุ่มปกแขนเสื้องั้นเหรอ
ヒーローユイだ。
ฉันฮีโร่ยุย
ゼロで援護する。
จะใช้ซีโร่สนับสนุนให้นะ
期待には応えさせ。
จะสนองความคาดหวังให้เอง มาใครไม่รู้พาเลย
敵を確認した。
จรวดศัตรู
これより交戦を開始する。
จะเริ่มเปิดศึกหน้าบัดนี้ ลิดดี้มานะผม
リディ少尉、
เออติลิดดี้
こちらロンドベル隊。
นี่หนูลอนดอนเบลนะคะ
敵は市街地へ進んでいます。
ศัตรูกำลังมุ่งหน้าไปที่เขตเมืองค่ะ
ああ、分かってる。
อ่า ฉันรู้แล้ว
初めての共同作戦だ。
นี่เป็นยุทธการร่วมรบครั้งแรก
うまくやって後で祝杯と行こうぜ。
ถ้าไปด้วยสวยไว้ฉลองกันนะ
未成年なんでお酒飲めませんけど、
ฉันยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ
了解です。
ดื่มเหล้าไม่ได้ค่ะแต่ว่ารับทราบไปกัน
行くぞ。
この好青年が
เถอะ หนุ่มบ้านนี้คนนี้น่ะเหรอ
マーセナス家の御曹司。
ทายาทตระกูลมาเซนัส
連合軍
เอเบสของกำลังฝ่ายพันธมิตรไม่สิ
というか、ブルーコスモスのモビルスーツが邪魔してくるけど、
ของบูคอสมอส จะเข้ามาขวางทาง
突破していこう。
บุกทะลวงเข้าไปเลย
無責任に世界を引っかき回して
มาป่วนโลกแบบไร้ความรับผิดชอบแบบนี้เอาไปให้ไม่ได้
許せないな。
โอเคปาลุย ปิ้ว
袖付きが来るよ。
กลุ่มปากเสื้อจะมาแล้วผู้หมดลิดดี้
リディ少尉さん、カバーお願い。
คุ้มกันหน่อยค่ะ
俺にやらせてくれ。
ฉันจัดการเอง
みんなは援護を頼む。
ฝากทุกคนสนับสนุนที
崖の上にロングライフル装備のサイト、
มีสโคติดตั้งปืนไรเฟิลอยู่บนผาระวัง sniper ด้วยนะคะ
狙撃に気をつけてください。トリントン基地にいるはずの
สโค sniper ที่น่าจะอยู่ที่ฐานทัพบลิง
スナイパーリディ少尉とレゼルか。
ทอริงตัน กับเรเซอร์ของเรอติลิดดี้
コスミックイラの時代に
สักราชอวกาศเวกอินเข้ามาในยุค Cosmic Era สินะ
宇宙世紀がブレイクインし てるのね。でも
แต่ว่า
デストロイガンダムは確かに存在してる。
เดสทรอยกันดั้มก็ไม่อยู่แน่ๆมั่วยังไงก็ต้องมุ่งหน้าไปที่เมืองเบอร์ลิน
どうあれ目指すはベルリンの街だよ。
迂回して正面から懐に突っ込む。
อ้อมไปแล้วพุ่งเข้าไปใส่จากด้านหน้าเลย
一点突破だ。
บุกทะลวงไปที่จุดเดียว
そこだ。そこ。これはどうだ。
sniper เหรอ โอ้ย ไอเฮียของ drop งั้นกูจะเก็บไงวะ ไอ้บ้าเอ้ย มา โอ้ย
そこだ。
ฝั่งกูมีสี่คนเว้ย
かわせるか。くらえ。
ยิง
これはどうだ。当たれ。
งาไต โอเค
あ、
อะ
袖付きのギラズール。
เกเรซูของกลุ่มบอกแขนเสื้อ
また出てきやがった。
ออกมาอีกแล้วเหรอ
調べたんだけど、
ฉันลองตรวจสอบดูแล้ว
やっぱり
พวกเคลาคงกับชินคุงไม่อยู่ในประวัติศาสตร์นี้ตามคาด
この歴史にキラ君やシン君たちは存在してない。シン君って？
ชินคุง
この時代のザフト軍、
ซูเปอร์เอสแห่งโชคชะตาของกองกำลังซับในยุคนี้น่ะ
運命のスーパーエース、かつての英雄
เขาจะต้องต่อเขาจะต้องต่อสู้กับชายยามาโตะคุง
キラ・ヤマト君と戦うことになるね。
วีรบุรุษในอดีต
でも
แต่ถ้าทั้งสองคนนั้นไม่อยู่แล้วตอนนี้ใครสู้กับเดสทรอยกันดั้มอยู่นะ
その二人がいないとなると、誰が今デストロイガンダムと戦ってるんだろう。
ไม่ทราบจ้าไป
崖の上にスナイパータイプのザフ
พบสเขาหนึ่งรุ่น sniper บนหน้าผา
しまった、
เสร็จกัน
水場にズゴックが。
สก๊อกอยู่ในบ่อน้ำ
これは
นี่มัน
きゅうじゅうろくねん仕様。
รุ่นปีศูนย์ศูนย์เก้าเก้าหก
ああ、
เฮ้อความแค้นเก่าๆ
古い恩衆は水に流せってか。
ก็ให้มาแล้วแล้วกันไปงั้นเหรอ
水陸両用だけにね。
มันใช้งานได้ทั้งในบนบกและบนน้ำเลย
うまいとか置いといてじゅうごねん以上もデザイン変わらないってすごくない？
เก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่สิบห้าปีที่แล้วดีไซน์ยังเหมือนเดิมอยู่เลยสุดยอดเลยเนาะ
そりゃあシャア大佐の専用のがあったくらいの名機だしね。
ก็เครื่องนี้โด่งดังถึงขนาดมีเครื่องเฉพาะของนาวเอกชาเลยนี่นา
もしかして
หรือว่า
金色のもあった？
จะมีเครื่องสีทองด้วย
クワトロ大尉専用ズゴックは聞いたことないな。
ไม่เคยได้ยินว่ามีสก๊อกเครื่องเฉพาะของเรือเอกควาโทนะ โอ้
かわせるか。
นี่ไงล่ะไม่โดนเลย โอ้ย
全力でいく。
สิ่งที่คือ
じゃあ
ฮีโร่ ulti หน่อย หมุนตัวเลย
逃しはしない。
ป้าบเขาให้ไอหามันอยู่ต่ำกว่าไอ้ไม่โดน <laughs> เวยเอ้ย
これはどうだ。かわせるか。
โอเค แต่ sniper บนผายังนี่
これはどうだ。
นี่ไงล่ะ เอา เอาไปไหนอ่ะ เน่
逃しはしない。
ไอ้ sniper บนผาเนี่ยกวนตีนนะเนี่ยโอ๊ย
行け。くそ、まだか。
กวนตีนนั่นเราเนี่ย ยิงสักคนดิเออ
もらった。
ผมจะได้ไปเก็บของหาแม่ง ไอ้อะไรผมมาอีกเนี่ย
行け。
โอ้ย sniper เต็มเลย
肝心な時に。射程内に入った。
ฮีโร่ยิงหน่อย เอาของหมด โอเค อย่างน้อยก็ได้ของอัปเกรดนะผมไปอัปเกรดขั้นต่อไปนะผมนะ ผมขึ้นไปเก็บของข้างบนก่อน เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไม่ได้เก็บของข้างบนเดี๋ยวของจะหายนะเพราะมันของอัปเกรดขั้นต่อไปของผมแหละ ถ้าไม่เก็บมาด่านไปผมลำบากแน่เพราะว่า stat หุ่นสู้เขาไม่ได้นะผมตีผมรู้สึกผมตีแช่นานมากเลยนะ โอเค all rounder กับ shooter นะผม
ミッション内に変なデータ反応があるな。
เป็นช่วงต้นปี สองพันแปดสิบ คงใกล้กับยุคสมัยของคุณพี่ยูโน่
はちじゅうねん初頭だから、イノ姉さんたちの時代かな。この時代からじゅうねん以上前ってこと？
ก็คือสิบกว่าปีก่อนช่วงเวลานี้น่ะเหรอ
多分、
น่าจะเป็น เอ็ม เอสของอดีตไซออน
キュージオンのモビルスーツだと思う。
ถ้ามันโผล่มาก็จัดการให้
もし出てきたらブレイクアウトさせよう。
break out เลยนะ
任務もそうだが、
เราต้องรักษาหน้าที่แต่อย่าลืมให้ความสำคัญกับชีวิต
自分の命も大切にしてくれよ。
了解です。
ของตัวเองนะ รับทราบค่ะ
ありがとうございます、リディ少尉。
ขอบคุณค่ะผู้หมวดดิดดี้ โอเค ผมไปฝั่งไหนดี ปะตรงนี้ก่อนนะ มันก็ต้องไป มันก็ไปทุก มันก็ต้อง <laughs> มันก็ต้องไปทุกทางอยู่ดีอ่ะ ไม่ทางลงนี่ใช่ไหม อ๋อมาแล้วนี่ว่า ใครดีไซน์ map วะเนี่ย <laughs> ไม่งงชิบหายเลย มาตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
どうしてこんなに宇宙世紀のモビルスーツばっかり、
ทำไมถึงมีเอ็ม เอสของสัตว์ประหลาดอวกาศมากขนาดนี้แล้วเนี่ย
ブレイク現象に偏りが生じているの？
ปรากฏการณ์ผันผวนเกิดความเอ็นเอียงงั้นเหรอ
ままならないことってのは
บางสิ่งมันไม่เป็นไปอย่างที่คิดเลยเราเรา
あるもんだ。
でもどんな状況だろうと
บาง แต่ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเป้าหมายของเราก็คือ
目指すはデストロイガンダムだよ、小隊長さん。
Destroy Gundam คุณหัวหน้า ผมอ่าน <laughs> ของลิดดี้ผิดอ่ะแล้วผมรวนไปหมดเลยช่างมันแล้วกันนะผม
直ちに白紙。
อือหือแม่ง
無駄だ。
โอ้
そこだ。
街で暴れてるデストロイガンダムの通信を傍受。
รับสัญญาณของ Destroy Gundam ที่กำลังอาละวาดในเมืองนะ ไม่ ฉันยังไม่อยากตายไม่ กลัวแล้ว
やめてくれ。
หยุดเถอะ
あなたと争うつもりはない。
ฉันไม่เคยจะสู้กับเธอหรอกนะ
誰と誰が話してるの？
คุยกับใครอยู่นะ
デストロイガンダムの近くにいるモビルスーツ。
เอ็ม เอส อยู่ใกล้ๆนั่น ข้อมูลนี่มัน
このデータアールエックスゼロ？
อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์
ユニコーンガンダム、
อยู่ในคนกันดั้ม
バナージリンクスなのか。
บันนาจีลิงกันเหรอ
じゃあここには
ถ้างั้นสองผู้สืบทอดของตระกูลมิลส์
リスト家とマーセナス家を継ぐ二人がいるってことになる。
กับตระกูลมาเซนัสก็อยู่ที่นี่แล้ว
シンくんやキラくんがいないことにも関係しているのかも。
อาจจะเกี่ยวข้องกับชินคงกับชินคงกับคิระคง
小隊長。
ที่ไม่อยู่ก็ได้เดี๋ยวเข้าเถอะหัวหน้า ใช่ครับผมมันก็เกี่ยวข้องกันแหละเพราะว่า ในตอนแรกอ่ะ ไออิมเพลกับฟรีดอมอ่ะมันช่วยกันสู้นะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเกิดเหตุผิดพลาดก็เลยทำให้สองคนต้องมาสู้กันในภายหลังครับเพราะว่าเรื่องมันใกล้ๆกันนะผมคล้ายๆกันไม่ใช่เธอคล้ายๆกันนะผมนะ เอากล่องมา ส่งกล่องมา นี่ไงมาละ
ザクスナイパーが
สกุลสไนเปอร์จะเล็งยิงที่หัวใจ
ハートを狙い撃ち。
ฮะ
狙い撃たれちゃダメ。
อย่าให้ถูกยิงนะ
迎撃を。
โจมตีสวนกลับไปเลย
その気なら。
ถ้าจะเอาแบบนั้นแล้วก็ มึงจะพูดทุกประโยคไม่ได้นะ
肝心な時に食らえ。かわせるか。
ก้า
食らえ。
เรียบร้อยแตก เอาไอ้ห่าแล้วกล่องข้างบนโอ้ย ไอ้บ้าเลยแล้วผมต้องอ้อมเข้าไปเก็บดิ ชีวิต เดินไกลเลย ผมอยากได้ของมาอัปเกรดอะไม่ใช่หรอก มาจากเสียเวลาหน่อยหนึ่งนะ
ゲルググマリーネ、
แกกุ๊กมารีนเอ็มเอของเดลัส
デラーズフリートのモビルスーツだ。
ฟีด
ジオンの残党が
จากเดือดสงครามซีออน
そんな旧式の機体で。
ใช้หุ่นรุ่นเก่าขนาดนั้นเชียว
デラーズ艦隊っ
กองยานเดลัสจากปีสองศูนย์แปดสามนั่นเหรอ
てことははちじゅうさんねん。
ข้อมูลแปลกๆที่บอกเมื่อกี้นี้มาถึงเจ้านี่นั่นเหรอ
さっき言ってた変なデータってこれ？間違いない。
มันเป็นแน่
小隊長さん、少尉さん、
หัวหน้าผู้หมวดจัดการมันเลย
撃破して。
たまには頼られるってのも
นานๆทีก็ขอมี
悪くないね。
นานๆทีก็มีคนพึ่งก็ไม่เหลื่อมกันนะเนี่ย
最大出力
ใส่เกาะแล้วโว้ย
もらった。
まだやれるぞ。
ว้า ตายซะ
行け。
ไปไหน
これはどうだ。
เอ๊ะมันชื่อนี้เหรอวะเนี่ย
とどめだ。
อ๋อโคโคตัวกันนี่หว่า ของเมาของละ กูกูเมาของละ ไม่ถึง
くらえ。当てる。そこだ。まだなのか。
ไม่ตายได้ไงวะ
うわ
โอ้ย
これはどうだ。
นี่ไงล่ะ เอากล่องมา กล่องบนอีกแล้วอะไรวะเชี่ยกุนตีนมะเนี่ย กล่องแม่งอยู่ข้างบนตลอดเลย ผมต้องวิ่งอ้อมมาเก็บอีก โอ้โอเค อันไม่ตายหมด เดี๋ยวนะผมจบตอนนี้ก็ขออัปเกรดได้รอบนึงอ่ะ สักตัวหนึ่งก็ดีอ่ะ เอ้ยผมควรไปตรงนี้ป่ะไม่ไม่ไม่ต้องหรอกมั้งมาสิบนาทีแล้ว ผมรีบไปเคลียร์บอสดีกว่า เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินยี่สิบนาทีเนาะ ยูนิคอร์นกับ Destroy Gundam นะผมเนาะ บานาจิลิง
俺たちであいつの動きを止めるぞ。
พวกเราไปหยุดการเคลื่อนไหวของมันกันเถอะนะ
街が巨大ガンダムに。
ในเมืองก็มีกันดั้มขนาดยักษ์จริงสิแล้วยูนิคอร์นกันดั้มล่ะ
そうだ、ユニコーンガンダムはデストロイガンダムの足元、
กองทัพของ Destroy Gundam
バナージ君。
บานาจิคง
やめるんだ。
หยุดเถอะ
こんなことを繰り返していたら
ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาหัวใจจะพัง
心が壊れて人間ではなくなってしまう。
จนไม่เป็นมนุษย์กันพอดี
えい。
ไม่อย่ามายุ่งอย่าเข้ามา
マジ。
บานา
あいつまた。
เจ้านั่นอีกแล้วเหรอ
デストロイガンダムを
กำลังพยายามทำให้ Destroy Gundam
街から遠ざけようとしているの？
ออกจากเมืองอยู่งั้นเหรอ
あのガンダムを倒すべきガンダムたちがこの歴史にいない以上ベストかもね。
ในเมื่อเหล่ากันดั้มที่ควรจะโค่นกันดั้มเครื่องนั้นไม่อยู่ในประวัติศาสตร์นี้ ตัวตัวเรื่องนี้อาจจะดีสุดก็ได้
戦争なんだぞ。
สงครามยังไงล่ะ
状況をよく見て。
ดูสถานการณ์ให้ดีสิ
ここで俺たちが戦う理由なんてないんだ。
พวกเราไม่มีเหตุผลที่ต้องสู้กันตรงนี้เลย
なんだ
นายเป็นใคร
お前は。お前が
เป็นศัตรู
敵。
เหรอ ศัตรูที่ฆ่าพวกเราเหรอ
私たちを殺す敵。
このパイロットに何を言っても無駄だ。
พูดอะไรกับนักบินที่ไม่เป็นไปได้
破壊するしかない。
ต้องทำเท่านั้นพวกเลดี้
リリー少尉、やめてください。
อย่านะครับ
しようもないことが現実にはあるんだ。
ในโลกแห่งความเป็นจริง บางเรื่องเราก็ทำอะไรกับมันไม่ได้บานาจิฉันกลัว
バナージ。
ช่วยด้วย ชิน
こんな戦い
ฉันรู้ว่าการต่อสู้แบบนี้มันน่ากลัว
怖いことだってわかるんだよ。
シン、
ชิน
確か
ถ้าจำไม่ผิดเขาคือเอส
この時代のザフトのエース。
ฝ่ายซับในยุคนี้ใช่ไหม โอเคมา
この力、
พลังนี้มัน
何？
อบอุ่น
温かいけど
แต่น่ากลัว
怖い。
人はみんな分かり合えるんだ。
ทุกคนสามารถเข้าใจกันได้
デストロイが移動を始めた。
เดสทรอยกันดั้มเริ่มขยับแล้ว
何？リリーさん、
อะไรน่ะ คุณเลดี้
俺の背中は任せました。
ฝากดูหลังกันด้วยนะครับ
好き勝手なことを。
ทำอะไรไม่ปรึกษาเลยคุณหมวด
リリー少尉、小隊長さん、
คุณนูน่า
ちょっと待って。
การเบรกอินขนาดใหญ่กำลังมา
大きなブレイクインが来る。
ใครมา ขอผมเคลียร์ลูกน้องก่อน
あくらえ。
งาตานี้
直ちに破壊直撃させる。
ไม่เป็นไรอย่างนั้นผมก็มี anti-hero อยู่นะผมสามารถกวาดศัตรูตอนโดนล้อมตอน <laughs> ตอนโดนล้อมได้นะผมไป ใครมา
大佐は私が
หืม ผู้พันน่ะ
命に変えてお守りする。
ฉันจะปกป้องด้วยชีวิต
この力
ฉันจะแสดงพลังนี้ให้ดูเอง
示させてもらう。
โอ้ยผู้พันท่าน
大佐って
พันผู้พันนาวเอกชาสนาเบิลเหรอ
シャア・アズナブル大佐？袖付きの司会、
นาวเอกฟูฟันเท่าผู้นำของกลุ่มปกแขนเสื้อ
フルフロンタル大佐、シャアの傀儡と言われた人。
คนเที่ยวกันว่าเป็นชาคนใหม่
見せてもらおうか、
แสดงหน่อยสิความสามารถของหุ่นนั่น
その機体の性能とやら。
この人、本当にご本人じゃないの？
คนคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวจริงงั้นเหรอ
本人は否定してるよ。
เจ้าตัวบนเศษอยู่นะ
ミネバラオザルス。
ถ้าไม่ได้ว่าเราซาบี้ก็เหมือนกัน
狙えるな、アンジェロ。
เล็งได้ใช่ไหมแองเจโลครับ
梅雨払いをさせて。
ผมจะบดทางเองครับผม
どいつもこいつも
ไม่ว่าไหนก็เหมือนกันหมด
バナージはどうした。
บานาดเป็นไรไป
リディ少尉、
พวกเลดี้ยูนิคอร์น
バナージ君は大型ガンダムを市外に誘導してます。
บานาดคงกำลัง ลอกกันน้ำขนาดใหญ่ออกจากเมืองอยู่ค่ะ
私たちは袖付きをここで抑える。
พวกเรามาจัดการกลุ่มปกกระเสื้อที่นี่กัน
小隊長さん、
ฝากด้วยนะ
よろしく。
คุณหัวหน้า ไอ้เชี่ยแม่งโหดเว้ย โอ้ย
問題ない。
ฮะ
大佐の前で
ตอนนั้นผู้พัน
おのれ
พวกแกบังอาจหนัก
帰っちまえ。
กลับไปซะไอ้บ้าเอ็นเจโร่ถูกสอยล่วงกันเหรอแต่ว่าศัตรูก็มีฝีมือ
アンジェロが落とされる。敵も随分とできるようだ。いい腕試しと思わせてもらう。
มากทีเดียว เป็นคู่ซ้อมมือที่ไม่เลวเลย
そこ。
まだ動く。
ยุย อันตีหน่อย
頼むぞ。もらった。
わかっ。そろそろケリをつける。
ใส่ไม้ตายแม่งเลย
甘いとどめ。箱を使い、
คนที่ใช้กล่องเพื่อทำให้ความปรารถนาของสเปซนอยเป็นจริงได้มีแค่พวกเราเท่านั้น
スペースノイドの宿願を果たせるのは我々だけだ。
ラプラスの箱。
กลุ่มของลาปาส
ユニコーンガンダムの指し示す
มันอยู่ที่พิกัดที่ยูนิคอร์นกันดั้มบอกใช่ไหม
座標の先にあるのよね。そう。
ใช่
ラプラスプログラムによってね。
โดยลาปาสโปรแกรมนะนะ
コクピットコアさえ残っていれば
ขอแค่แกนกลางห้องขับยังอยู่
他は破壊してもいい。
ก็ทำลายส่วนอื่นไปได้ก็ได้
まずは機体の確保が最優先。
การรักษาตัวเครื่องเอาไว้คือสิ่งสำคัญที่สุด
バナージ君のところには行かせないから。
ไม่ปล่อยให้บาดาคงล็อกผู้หมวด
少尉さん、
ร่วมมือกับคุณหัวหน้าเลย
小隊長さんと連携して。
箱が何だってんだ。
กล่องมันทำไมนักหนาเนี่ย
みんな
ทุกคนทำเพื่อของไร้สาระแบบนี้กันเหรอ
くだらないことのために。
リディ少尉、
ผู้เลดี้
冷静になって。
ใจเย็นก่อนค่ะ
かわせるか。
อย่า
スペースノイドの自治独立を実現するために、
พวกเราจะเปลี่ยนโลกที่บิดเบี้ยวนี้เพื่อให้สเปซนอยแยกตัวเป็นเอกราชได้สำเร็จ
我々はこの歪んだ世界を変えさせてもらう。
テロリストどもが
ผู้ผู้ก่อการร้ายนี่อยากทำอะไรก็ทำ
の主張は一貫してる。
ความคิดของกลุ่มปกแขนเสื้อก็มีเหตุผลแต่กล่อง
でも箱に本当にそんな
มีพลังแบบนั้นจริงๆงั้นเหรอ
それで地球とコロニーの体制が変わったとして
ถ้าถามว่ามีความสัมพันธ์ระหว่างโลกกับโคโลนีที่เปลี่ยนไป มันก็เป็นผลดีต่อมนุษยชาติหรือเปล่านะ
人類のためになるかという。
いい悪いの問題ではない。
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ดีหรือไม่ดี
それが人の世だということだ。
โลกเราก็เป็นแบบนี้แหละ
ジオン、宇宙移民の歪みが生み出した海だ。
ซึ่งมันคือหนองที่เกิดความบิดเบี้ยวของสักราชอวกาศ
誰も殺させない。
จะไม่ยอมให้ใครฆ่าใครไปมากกว่านี้อีกแล้ว
まだだ。
จะไม่ยอมให้ฆ่าใครไปมากกว่านี้อีกแล้วเออม่านพิษ
やられるわけにはいかんな。
ไม่ยอมโดนเล่นงานคนเดียวหรอกนะ
この程度。
やらせてもらう。
もらった。当たれ。
โอ้ย
直撃させ。
มันเล็งฮิ
誰であろうと
ช้าเออใครก็ตามที่มาขัดขวางฉันต้องกำจัดให้หมด
邪魔するならば排除させてもらおう。
やらせるか。
พร้อมเถอะ
少尉が冷静さを欠いてる。
ผู้เลดี้คุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วหัวหน้ามาช่วยที
フォローして。
マーセナス家に不要な恨みを。
ฉันจะสร้างความโกรธแค้นที่ไม่จำเป็นต่อตระกูลมาเซนัสหรือเอาเถอะก็ช่วยไม่ได้แหละนะ
まあ仕方あるまい。
お前らみたい
พวกนายจะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง
何もかもひっくり返すわけにはいかないんだよ。
แบบพลิกกลับตาลปัตรไม่ได้หรอกนะ เฮ้อ
その熱さが若さというものか。
ไฟแรงแต่ยังอ่อนวัยสินะ เอ้ยไฟแรงเพราะยังอ่อนวัยสินะ
直撃させる。全てをぶつける。
เออ เออเพื่อนคนนึงไปชุบชีวิต
甘い。
答えてくれよ。
โดมดึงความสนใจให้
君の闘志は称えさせてもらおう。
ความใจสู้ของเธอฉันขอชมเชย
くらえ。
เดี๋ยวตายหมดนี่หว่า อย่า
そこだな。
เออขอบใจครับผม
行け。
anytime
逃れられんよ。
เออ
助けた。
ทำไมถึงมาช่วย
俺は死ななければならなかった。
ฉันต้องตายไปแล้วอะไรของมึงเนี่ยกูมาช่วยมึงนะยุยเหี้ย
まずい。
อันตีหน่อยทุกคน
いけるぞ。仕掛けるぞ。
ถึงบ่นะ
やってくれ。
さて、
เออถึงอยู่
見せてもらおう。見事と言いたいところだが、まだ甘い。
จะเกิดจะกระชมว่ายอดเยี่ยมแต่ยังอ่อนหัดนัก
手加減してるって言うのか。
จะบอกว่านายยังออมมือให้ยุงกันล่ะ
おとなしくしていれば政治家としての道もあったはず。
ถ้ายอมทำตัวว่าง่ายก็มีเส้นทางทางการเมืองรอดอยู่แล้วแท้ๆแต่ก็ช่วยไม่ได้แหละนะ
致し方あるまい。
なめるな。
อย่ามาอย่างกันไฟพูดดีๆ
相手の挑発に乗らないで。
อย่าไปหลงกลเขานะ
そうか、これが
นี่นี่เอง นี่อาจเป็นชนวนที่ทำให้
センチュリーの引き金になり得るんだ。
ประวัติศาสตร์ถูกต้องก็ได้ บ้าเอ้ยถ้าเป็นแบบนี้
こんなことじゃあいつには。
เจ้านั่นมัน นี่ไงล่ะ
覚悟、
เตรียมใจซะ
フルフロンタル。
ฟูฟันทอน
君自身が作り出した魔物が
<laughs> ปีศาจที่เธอสร้างขึ้นมาเอง
君を探している。
กำลังตามหาเธออยู่ ทำลายเอฟไฟนาตู
みんなで俺を否定するのか。
ทุกคน ปฏิเสธฉันกันเหรอพวกเลดี้เป็นอะไรไปคะ
リリー少尉、どうしたんですか？
เราปกป้องยูนิคอร์นได้แล้วนะ
ユニコーンは守れたのに。それにデストロイガンダムの攻撃もやめさせた。
นอกจากนั้นยังหยุดการโจมตีของเดสทรอยกันดั้มได้ด้วย
バナージ君の人柄。
ต้องยกความดีความชอบให้บานาดคุง
どれだけ俺を惨めにさせたら気が済むんだ。
ต้องทำให้ฉันน่าสมเพชขนาดไหนถึงจะพอใจ
え？
เอ๊ะ
少尉？
ผู้หมวด
やっぱり、
กันไรเชียว
もし次に会うことができたら、
คราวหน้าที่เราได้เจอกัน
彼はもう
ก็คงเป็นหลังจากที่เขาถูกเลือกแล้ว
選ばれた後なのかもね。
上出来だ。いつもこのようでありたい。
เยี่ยมมาก คอยได้อย่างนี้ตลอดนะครับผม เออยังดีที่ด่านนี้น้อยแต่ว่าประเด็นคือด่านแม่งกว้างไปหน่อยนะผมนะผมก็หลงทางเหมือนกันเลย ถ้าไม่คอยเปิด minimap ดูเรื่อยๆนะผม น่าจะมีในเรื่องตอนจบ chapter นี้นะผมว่าน่าจะมีแหละ
おお、
เพราะเคลียร์ในเรื่องหมดแล้วไง
なかなかのものだな。
โอเคนี่ไงได้ของอัปเกรดเต็มเลย shooter all-rounder ชินันจูนะผมแล้วก็ยูนิคอร์น โจมตีห้าสิบเจ็ดอาวุธรองพลังโจมตี ประชิดห้าสิบหก ฟื้นฟูเกตป้องกันบวกหนึ่งน้อยไป เอ่ออาวุธรองเอฟเฟกต์เสียหายหลัก จำเป็นด้วยเหรอ โอเค โอ้โห มันต้องลงทั้งหมดสี่รอบไปเหรอ บ้าเลยแล้วใครจะเล่นวะ เอาไม่มีเหรอ ปลดล็อกภารกิจใหม่ สเตลล่า อ่ะฮะ แล้วก็ภารกิจใหม่ในเรื่องจริงนะผม ตะลุยฝ่าพายุ เอ้า เดี๋ยวนะ มันมีภารกิจจริงแค่สองกันเหรอ แต่ว่ามันมีแค่สามภารกิจไม่ใช่เหรอ นี่ไง จริง จริง แต่อันนี้ไม่มี ยังไงวะ ไม่เข้าใจ แสดงผมต้องมาลุยสองอันนี้ก่อนนะ ค่อย โอ้โห ถ้าดูแต่เนื้อ แต่ละเนื้อเรื่องผมต้องมาลุยโบวีอาร์เมอร์หมดเลยอ่ะทุกคน เออ ตายให้ตายเหอะ แล้วโบวีอาร์เมอร์มันสู้ยากด้วยประเด็น โอเคผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ SD Gundam Battle Alliance ใน part ที่ ยี่สิบสาม นะผมนะ ถ้าตรงไหนผมอ่านผิดอ่านไม่ทันหรือข้อมูลผิดพลาดอันนี้ก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะผมนะในการทำคลิปต่อไปนะผมเนาะสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายนะครับ